ผมไม่ได้อยากจะมาเอาเป็นผมนะ ผมสัก ผมแค่อยากจะ ขอโทษนะครับผม วันนี้ผม หลายๆอย่างผมเสียใจจริงๆผมผมอยากจะระบายอะว่า ผมอายเขาจริงๆพี่ ครอบครัว ผมอาจจะพูดสลับไปสลับมาพี่อย่าถือสาผมเถอะ จริงๆผมเตรียมเตรียมรายละเอียดมาเนี่ย ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนผมทนทุกข์อยู่กับอารมณ์ของการที่ วันนี้จะมีกูถูกเพจอะไรไม่ไม่ใช่เขาจะมาแขวนอะไรกูอีกวะ อ่ะปรากฏตัวพ่อเขาก็มาโพสต์เรื่องของ เอ็ม วี พี เอ็ม วี ไอ้ที่กูไปออก The Standard จนอ่ะผมไปออกโหนในเรื่องของไฮโซปอ อ่ะก็ไปโพสต์อีก ผมทำอะไรก็ไม่ได้ จนผมคิดว่า ผมต้อง ออกมาพูด ผมยอมรับไงครับเหมือนที่พี่ๆสื่อมวลชนพูดแล้วว่าผิด ก็ว่ากันไป เชิญครับ
พี่แก้วสุดท้ายแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อไปครับ
ทนายแก้วครับช่วงที่เจรจากับพ่อเนี่ย
ก็ ผมผมน้อมรับในผลนะครับ ผมน้อมรับในผล ว่าจะดำเนินการอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับผมแต่ผมเข้าใจว่า ผมเป็นฝ่ายเริ่มต้นผมเป็นฝ่ายอย่าไปว่าใครเลยครับ ผมด่าผมดีกว่าครับ
ทนายแก้วกังวลในส่วนของเรื่องของสภาทนายความจะมีการพิจารณาเรื่องของแยกทนายความหรือเปล่า
สุดแล้วแต่ครับอย่าอย่าผมอย่าใช้คำว่าผมกังวลหรือไม่กังวลเลยครับทุกคนเป็นปกติอยู่แล้วครับนะครับใครจะ ใครจะทำตัวน่ารักมันไม่เหมาะสมผมยอมรับแล้วครับว่าผมถูกกล่าวหาแบบนี้จริงๆไม่ได้อยากจะบอกว่าผมเป็นคนวิเศษที่ผมมีสิทธิ์หรอกครับ แต่ผมพลาดไปจริงๆครับ ผมกราบขอโทษเถอะครับผมพลาดไปจริงๆผมพลาดไปจริงๆ ผมขอโทษจริงๆนะ ผมเสียใจว่าตั้งแต่พี่หนุ่มกรรชัยโทรมาหาผมแล้วเนี่ย ผมบอกให้ แก้ว ทำไมมึงผมบอกพี่ผมไม่ได้ถึงขนาดนั้นจริงๆผม อย่าให้ผมอ่อนแอจริงๆพี่เดี๋ยวมันดูดราม่าแต่ผมแค่อยากจะมาชวนพี่เห็นในหลายๆประเด็น
ระหว่างที่เจรจากับคุณพ่อครับได้มีการกล่าวร่วมไปถึงท่านอัยการด้วยไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดจะมีการกล่าวถึงท่านอัยการเนี่ย คือผมพูดตรงๆครับ ผมมีน้องอัยการท่านหนึ่ง นะครับ ผม ไม่รู้จะมีทางออกทางใด ผมก็เลยขอความ ขอให้ท่านเขาช่วยโทรศัพท์ไปเนื่องจากก็เคยทำคดีกันบางคดี
ตอนนั้น เจตนาของทนาย
ต้องการที่อยากจะให้ทุกอย่างมันคลามดาวลงครับ ผมไม่ได้มีข้อความอะไรที่จะไปบลัฟครับแค่อยากจะให้ดึงสติ อย่าเอาอารมณ์นำเท่านั้นเอง
คุณพ่อ
ตัวของทนายและตัวอาจารย์จตุรงค์น่ารักมากครับ คุยกับผมว่าวันนี้เราไม่คุยกันที่เอาอารมณ์มานำมันจะเกิดแบบนี้เกิดผลกระทบ เหตุผลก็คือผมอยากจะเจรจาเพื่อที่จะเอาเหตุ ไม่เอาอารมณ์มานำจริงๆก็เลยมีการ ท่านก็เลยมีการโทรศัพท์ไป สุดท้ายก็เขาก็ เย็นลงนิดหนึ่ง นะครับ ก็ก็เป็นสิทธิ์ของตัวของพ่อเขาครับ
เรียบร้อย
ทนายคิดว่าทนายพอจะเข้าใจหัวอกความเป็นพ่อของเขาไหมคะ
เข้าใจครับ ผมก็เลยเสียใจและผมบอกว่าผมกราบเสียใจจริงๆครับ แต่ผมยังบอกเลยครับอย่าไปว่าตัวน้องเขาเลย มันผิดที่ตูผิดที่ผมนี่แหละครับ ผิดที่ผมเนี่ย แอบเผลอใจ แอบ แอบทำตัวไม่น่ารักจริงๆครับ ผม ผมพลาดแล้วผมพลาดจริงๆครับผมยอมรับครับ
การที่พ่อฝั่งนู้นเขาเอารูปพี่ทนายกับลูกสาวพี่ทนายมาโพสต์นี่เป็นการเปิดศึกกันหรือเปล่าเรา
ผมคิดอย่างนั้นครับ
เราเรามีการเจรจาสงบศึกอย่างนี้ก็ลงไหมฮะ
ไม่ได้เจรจาครับ ผม ทุกอย่างที่เขาโพสต์ ทุกอย่างที่ใครคอมเมนต์ผมทำได้ก็คือผมแคปไว้ ผมไม่ไปห้ามไปเตือนเขาแล้วครับ และผมก็ไม่ได้ไปบล็อกเขา แต่ผมอยากให้มันอยู่ในกติกา คุณทำอะไรคุณไม่ควรจะเอาคนอื่น มาทำแบบนี้ แล้วผมก็กลัวจริงๆผมกลัวจริงๆผมกลัวจนผมไม่อยาก ผมก็กลัวว่าจะทำยังไงเดี๋ยวมีจะมีผลกระทบไปถึงลูก ผมก็เลยยอม
แล้วที่แคปไว้จะดำเนินทางกฎหมายไหมครับ
ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ
ตอนนี้ทางทางครอบครัวเราว่ายังไงบ้างกับกับเรื่องนี้
ในใน
ก็ให้กำลังใจแล้วก็ ก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ
พี่ไปข้อกฎหมาย
ผมผมขออนุญาตนิดหนึ่งตรงที่ว่าไอ้ตรง
แต่พี่ไปข้อกฎหมาย
ตอนที่ผมเดินมาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ จากร้านแม่สีเรือนมาที่จอดรถ ก็เป็นเหตุการณ์ปกติครับผมขออนุญาตจบแถลงการแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่นายครับข้อกฎหมายขอขอถามข้อกฎหมายนิดนึงครับพี่ตอนนี้ข้อกฎหมาย
ผมว่าเวทีนี้มันไม่ใช่เวทีที่คุยข้อกฎหมาย นะผมขอเถอะอย่าให้ผมไปเข้าข้อกฎหมายเลย นะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมากครับ ผมเสียใจและผมขอโทษจริงๆครับ
พี่ไว้นะฮะ พี่นายขออีกรอบได้ไหมครับ
ขอโทษอีกทีพี่
ขอโทษ
ผม ผมขอโทษกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกรอบกับสังคม ผมขอโทษจริงๆครับว่า ผมกราบกราบขอโทษและผมเสียใจกับครอบครัวของ น้องเขาครอบครัวของผมบุคคล รวมถึงที่เป็นบุคคลที่ให้กำลังใจที่ใกล้ชิดกับผม ผมกราบขอโทษและผมเสียใจจริงๆครับที่ผม คิดน้อยไปจริงๆครับ ผมทำได้อย่างนี้จริงๆผมก็อยากจะมาเล่าแล้วพี่แก้วก็รู้สึกว่า มันเจ็บในใจผมจริงๆครับ ตามนั้นพี่ผมขออนุญาตเท่านี้นะพี่นะ
ทนายสุดท้ายแล้วจะจะพูดอะไรกับพ่อเขาไหมเผื่อวันนี้เขาดูอยู่อะค่ะ
คง
นอกจากคำว่าเสียใจ
ผมผมขอโทษไปแล้วครับผมผมแค่จะฝากคำว่าก็เมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วครับอย่าให้ผมพูดเลยเดี๋ยวมันจะวนไปวนมาครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
และน้อง อ่านได้สามวันข่าวเนี่ย ระวังก๊อกสองมีก๊อกสองไหมมีใครจะสัมภาษณ์อีกไหม ไม่ต้องให้ทนายเดินมาเข้าไปก่อน ได้ได้เดี๋ยวขออันนี้ก่อน ไม่ตอบไปของที่เข้าใจยาก เอาไม้มา
พี่แยกย้ายทานกาแฟสิครับ ผมลาครับพี่ครับ